เด็กอีสานจะฉลาดต้องไม่ขาดเกลือไอโอดีน
โรคเรื้อรังโรคเรื้อรังมีอย่างนี้ ออกกำลังกายนะครับ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ครับเป็นอสมหมู่บ้าน ครับ วันนี้ผมขออนุญาตขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้พบกับผมประกัน
สถานที่นะครับเกี่ยวกับการสื่ออัศวิน ที่ มาทำถ่ายทำอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองบึงกาฬเรานะครับ เนื่องจากตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬครับก็เป็น ชุมชนหมู่บ้าน 5D นะครับ 5G Plus นะครับ D 5D ครับก็ประกอบไปด้วยนะครับ D ที่1นะครับเรามีร้านค้าที่มาตรฐานนะครับ อาหารยาและยาครับได้มาตรฐานครับ ถูกต้องตาม กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
สุขภาพของชาวประชา ยุทธศาสตร์การพัฒนา
คือเราก็ต้องออกกำลังกายนะคะ อย่างน้อย ประมาณ 30 นาทีก็ได้นะคะ เพื่อเราจะได้แข็งแรงนะคะ
อันนี้เป็นพื้นฐานของสุขภาพเจ้าของนะคะ ที่จะเว้ามาเฮาทุกคนนี่ก็ต้องอยู่ในกลุ่มนี้อยู่แล้ว เพราะว่า หนึ่ง มีร้านค้าที่มีมาตรฐานก็คือร้านค้าที่เฮาเห็น นี่มองได้มันดี มองได้เป็นตัวซื้อเฮาก็ไปซื้อเพื่อสุขภาพของเฮา เบาหวานก็ต้องเที่ยวไปไม่คุมไม่ผ่านเฮือนผ่านซานกะโปะกะแป้งอันนี้คือสิ่งแวดล้อมที่ดี ดีแต่ตลาดไปฮอดเฮือน
ครับก็จุดประสงค์ที่ออกมานะครับหมู่บ้าน 5D ก็คือเพื่อให้สุขภาพทุกคนนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ สุขภาพของเรานะครับ มี สุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อายุยืนยาวนะครับ ไม่ได้ป่วยง่ายนะครับ ถ้าเราทำตามหลัก 5D นะครับ ก็มีเราซื้ออาหาร ที่ถูกหลักอนามัยนะครับเป็นน่าเชื่อถือมีอย.รับรองคุณภาพนะครับ แล้วก็อาหารก็ไม่ค้างคืนหรือว่ากินอาหารที่สุกๆใหม่ๆนะครับ ที่ทำเสร็จใหม่ๆเพื่อจะให้ได้รับอาหารที่ถูกหลักอนามัยนะครับ แล้วก็ การรอบรู้ช่องปากผู้สูงอายุครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับไม่ชอบแปรงฟันนะครับ ผู้ที่ดูแลนะครับ ก็ต้อง คอยตรวจสอบนะครับ หรือว่าช่วยบอกเตือนนะครับที่ เกิดโรคต่างๆถ้าท่านอยากกินหวาน ก็ต้องให้กินเล็กๆน้อยๆพอได้ว่าได้กินก็พอนะครับ
เด่นหรือเรียก Good Environment หรือเรียก Good Environment ยุทธศาสตร์มุ่งเน้นปลอด
ออกกำลังกาย เต้นแอโรบิก พบปะเพื่อนฝูงบ้าง ร่างกายก็จะได้แข็งแรงค่ะ
หมู่บ้านบ้านไทยเกษตร ได้เข้ามาร่วมในโครงการหมู่บ้าน5D
บึงกาฬ
นะครับ
5D หมู่บ้านต้องมีการพัฒนา สุขภาพ
กายและใจบางคนอยู่บ้านคนแก่อยู่บ้านโดยที่ว่าไม่ได้ออกกำลังกายเลย คนแก่ก็มี ร่างกายที่ว่า นอนติดเตียงก็มีหรือว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนกับลูกกับหลานอย่างเงี้ยก็ทำให้ร่างกายซึมเศร้า คิดมากว่าทุกวันนี้ลูกหลานกูจะเป็นยังไง
กินให้สดใหม่สะอาดผักอะไรก็ต้องล้างดีๆทำความสะอาดดีๆนะคะ
สูงอายุนี่จะทานอาหารน้อยค่ะ ถ้าทานข้าวไม่ได้ก็ให้ทานนิดหน่อย แล้วก็ทานยาตามนะช่วยบอกลูกหลานก็ว่าช่วยขยับอย่างนี้นะ การทำกายภาพให้ผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียงนะคะ
อันนี้เป็นลายของหมู่บ้านครับ ชื่อว่า ชื่อลายก็ฮักนะหนองกองคำนะครับ โดยการส่งลายแจ้ง ข่าวสารต่างๆ
เป็น หมู่บ้าน 5D นะครับ ซึ่งทางหมู่บ้านหนองกองคำก็จะเป็นหมู่บ้านนำร่องนะครับที่จะ
บึงกาฬ5D หมู่บ้านต้องมีการพัฒนา สุขภาพของชาวประชา ยุทธศาสตร์การพัฒนาบึงกาฬก้าวหน้าด้วยหมู่บ้าน5D